สวัสดี FC ทุกท่านนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับแก้ไขปัญหานะ คันนี้จากเพื่อนช่างนะครับส่งมานะคันนี้มีปัญหา เรื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้ เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะครับ แต่ประเด็นคือ วิ่งไปบางครั้งวูบนะแล้วก็ดับเครื่องยนต์สตาร์ทใหม่ ไม่ติดนะฮะ เบื้องต้นคันนี้นะครับ เราจะทำการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ ไปดูนะสำหรับคันนี้มันติดโค้ดอะไรขึ้นมานะมาดูด้านในมันติดโค้ดอะไรขึ้นมานะไฟไม่โชว์นะครับบนหน้าปัดนะครับ แต่ว่า เราจะไป อ่านโค้ดกันดูก่อนนะครับ โค้ดที่ติดค้างของคันนี้คือ นี่นะหลักๆเลย P1622 เห็นไหมครับ P1622 นะเกี่ยวกับ การลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ เคลียร์โค้ด เนี่ยลองเคลียร์โค้ดดูก่อนนะ เคลียร์ไปก็จะมีโค้ดตัวนี้เด้งขึ้นมาอยู่นะครับ ของ ECM นะ โค้ดเด้งขึ้นมาอยู่ เคลียร์เสร็จแล้วลองอ่านดูเนาะ ปุ๊บ เนี่ยลองอ่านดูอีกทีนึงนะครับปั๊บ เราใช้เครื่องสแกน ร้อน ตัวนี้นะฮะ ทำการลงทะเบียนหัวฉีดดูซิมันจะใช้ได้ไหมนะครับ เสนอราคาค่าตัวของเครื่องตัวนี้อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นบาทนะครับ ลองอ่านดูนะเห็นไหมครับ โค้ดยังตกค้างอยู่แสดงว่ากล่องมันยัง จำอยู่นะว่าคุณไปทำอะไรมานะคันนี้เปลี่ยนปั๊ม หรือ ถอดหัวฉีดออกมาแน่นอนนะครับ ทำให้กล่องมันเบอร์มันเพี้ยนนะฮะ หรือว่าเปลี่ยนปั๊มมาไม่ได้ลงทะเบียนการฉีดของหัวฉีดนะครับ ก็เป็นปัญหานะฮะ อ้าวทีนี้ เราจะลงทะเบียนหัวฉีดก็ต้อง ไปดู หัวฉีดว่ามันเบอร์อะไรนะ1 2 3 4นะครับ เราจะถอด ปลั๊กหัวฉีดออกแล้วก็ถ่ายรูป จำให้ได้ <laughs> มาร์กไว้ด้วยนะ1 2 3 4เบอร์อะไรแล้วไปลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ อันนี้ ขั้นตอนละเอียดนะ ใครดูคลิปนี้ได้ความรู้เยอะนะฮะ ใช้งานได้จริงนะฮะซ่อมรถจบจริงนะครับ หลักๆเลยต้องมีเครื่องสแกนนะครับถ้ามีเครื่องสแกนนะครับ จบ นะฮะถ้าไม่มีนี่ ลำบากนะก็ต้องไปหาอู่หรือว่าร้านที่เขามีเครื่องสแกนนะครับ ให้ทีมงานเราถ่ายรูปไว้นะ สูบที่1สูบที่2สูบที่3สูบที่4สูบ4 <laughs> ต้องถอด ไม่เห็น อยู่ลึกมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราถ่ายรูป มาร์กไว้เลยนะสูบ1สูบ2เดี๋ยวลงผิด ทีนี้มาเล่านะ กันนิดนึงนะคราวนี้เขา สอบถามไปเปลี่ยนปั๊มมานะก็เป็น เพื่อนช่างที่รู้จักกันนี่แหละนะ ได้ไปทำการซ่อมปั๊ม Navara NP300 คันนี้นะ ถามหัวฉีดได้ถอดไหมไม่ได้ถอดนะครับ ไม่ได้ถอดหัวฉีด แต่ว่าเหมือนการฉีดของหัวฉีด มันเพี้ยนนะเลยทำให้ เขาจำไม่ได้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรา ครับ สูบ3ได้แล้ว เหลือสูบ4สูบ4ต้องรื้ออีกนะเอาโอเค หลังจากนั้นนะเราถ่ายรูปไว้สูบ1นะครับแล้วก็ลงตัวเลข ไปในเครื่องตัวนี้นะฮะ เอาลงครับลงไว้ลงไว้ เราจะทำการลงทะเบียนหัวฉีดก็จะมีพวกตัวเลขตัวหนังสือนะลง ให้ครบนะฮะมันจะมีทั้งหมดน่าจะประมาณนะครับ30ตัวนะ ลงให้หมดเลยนะทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้ง4สูบนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ ก็ต้อง ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะแล้วก็ออกไปวิ่งทดสอบนะครับ ขั้นตอนนะจะเสร็จสมบูรณ์ได้ก็อย่าลืมนะ เสียบปลั๊กหัวฉีดนะกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ชัดเจนนะ เรามาดูกันนะว่าเครื่องสแกนร้อนตัวนี้นะครับ มันจะลงทะเบียนหัวฉีดในรถนิสสันได้ไหมนะครับ หัวสุดท้ายนะครับหัวที่4นะ พอมองเห็นนะครับ จะเห็นภาพกันแบบนี้ ประมาณ30ตัวครับกดลงไป ใส่ให้ตรงนะฮะ ครบแล้ว ครบแล้วก็กดตกลง ตึม เห็นไหมครับ ปุ๊บหมุนหน่อย นี่นะ ตัวเลขที่เราใส่เข้าไปนะสูบ4สูบ3สูบ2สูบ1ทำไม มันยังไม่ได้อะกดยืนยัน
ไม่กดแล้วกด
ฮะ
โอดิ
บุกสูบ1ไม่ได้เนี่ย สูบ1ไม่ได้สูบ2ไม่ได้ สูบ3โอ้อยู่นี่ ชัดเจน
อันนี้ไม่เกี่ยว
<laughs> เบลอ เลื่อนเลยนะดูนะ1 2 3 4เรียบร้อยนะครับ สตาร์ท
ตามไม่ได้เนาะ
ไม่เครื่อง เรียบร้อย ใส่เข้าไปแล้วนะครับ โอเค complete แล้วนะ ยืนยัน โอเค อย่าลืม complete นะฮะสำคัญ แล้วเราก็ออกมานะครับ หลังจากนั้นไปประกอบด้านหน้าให้เสร็จนะฮะ แล้วก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม รอตาม แบตหมดหรือเปล่า ลองสตาร์ทดูก่อน ต้องแยกก่อน แยกน้ำมันให้ก่อน เอาสตาร์ท ติดซึมนะ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ งั้นระบบไม่รองรับ ทีนี้ มันจะมีโค้ดที่ค้างอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเคลียร์ออกก่อน เคลียร์ออกดูสิ ลงไม่ได้ เมื่อกี้นะเริ่มต้นกันใหม่ <laughs> เราเริ่มต้นกันใหม่นะออกก่อนนะครับเมื่อกี้ที่เลื่อนสไลด์ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ช่องหนึ่งที่เป็นเลข0หาไม่เจอนะฮะ ทีนี้ เนี่ย1 2 3 4นะเดี๋ยวเราจะลงใหม่ เหมือนลงย้ำ2รอบนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นะครับ เมื่อกี้น่าจะผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เริ่มต้นใหม่ ทีนี้นะเบื้องต้นที่เราเลื่อนสไลด์นะครับขึ้นไปนะแล้วเราไม่เจอ ตัวเลขนะ มาเจออยู่1 2 3 4ด้านล่างใช่ไหม ทีนี้ด้านบนนะตัวเลขมันเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ นะ ทีนี้ทีมงานเราคงกดสตาร์ทไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้าไปยืนยันอยู่ด้านในแล้วนะ ก็อย่าลืมนะ complete อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เราไปดูด้านใน นี่นะตัวเลขนะครับ คือเมื่อกี้มัน ทีมงานเรา ลงชุดเดียวนะ อันนี้เขาน่าจะแยกอันนี้ตรงกล่องนะแล้วก็อีกแยกตัวนี้คือตรงหัวฉีดนะประมาณนั้นนะ ทีนี้ ลองมาเคลียร์โค้ดดูสิ เปิด on ไว้นะฮะเคลียร์โค้ดก่อน ปุ๊บ ตกลงนะแล้วลองอ่านดูนะครับ โค้ดไม่มีแล้วนะครับ นะชัดเจนนะ ผ่านนะครับแต่ทีนี้ คันนี้ มันก็ต้อง ลองสตาร์ทดูนะแล้วก็ออกไปวิ่งทดสอบทดลองก่อนนะแล้วก็ว่า กลับมาจอดแล้วนะฮะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดเหมือนเดิมหรือไม่นะครับสำหรับ คันนี้นะ NP Navara 300ลองแยกน้ำมันให้มันเข้ามาเข้าที่เข้าทางก่อน กดแยกดู สตาร์ทนะครับ คันนี้แบตจะหมดด้วยนะแบตเสื่อมด้วยนะครับ แบตอ่อน นะโค้ดไม่มีตกค้างแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับ เอา ออกไปวิ่งทดสอบด้วยกันนะ อันนี้ เป็นเพื่อนช่างเป็นทีมงาน ที่เรารู้จักกันนะพึ่งพาอาศัยกันนะครับ ก็ นำมาให้เรา ดูแลให้นะ จัดการให้นะครับ อ่ะ นิสสัน NP Navara นะครับ คันนี้ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ คันนี้เราลงทะเบียนหัวฉีดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุป สตาร์ทไม่ติดนะอันเนี้ย มันไม่เกี่ยวกับการที่ ลงทะเบียนหัวฉีดแล้วเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะฮะแต่มันเกี่ยวกับการที่ว่าหนึ่งเลยปั๊มสร้างแรงดันได้ไหมสอง หัวฉีดรั่วไหมหรือว่า ทางเดินน้ำมันมีการรั่วไหลตรงไหนนะ อันเนี้ย ต้องให้ ช่างนะหรือว่าทีมงาน ที่เรารู้จักเนี่ยให้เขากลับไปแก้ไขนะครับ ตอนนี้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Nissan Navara NP300 คันนี้นะวิธีการลงทะเบียนหัวฉีดเราก็ลง ไปอย่างในคลิปเลยนะ ตอนแรกเขาจะเคลียร์โค้ดไม่ออกนะครับ พอเคลียร์โค้ดไม่ออก ก็ โค้ดมันตกค้างอยู่ใน กล่อง ECM นะ พอลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะแล้วก็เคลียร์โค้ดออก จบนะใช้ได้แล้วนำรถไปวิ่งนะฮะ พอวิ่งเสร็จคันนี้กลับมาจอดไว้นะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งสตาร์ทไม่ติด <laughs> ก็คือ ปัญหาเกิดจาก หนึ่งปั๊มสร้างแรงดันไม่ได้หรือไม่สองหัวฉีด รั่วหรือไม่นะฮะหรือว่าสายทางเดินน้ำมันนะครับ รั่วหรือไม่นะครับเพราะว่ามันมีอากาศอยู่ในระบบนะครับอันนี้ ต้องให้เขาไปแก้ไขนะแต่การลงทะเบียนหัวฉีดนั้นสมบูรณ์ชัดเจนนะครับ ก็ อันนี้ต้องให้เขากลับไปแก้ไข <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับสำหรับเพื่อนช่างและ FC ของเรานะทางช่องนะ มีอะไรก็นำมาบอกกล่าวนะครับวันนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ